ชื่อเด็กหญิงปนัดดา ศรีแป้น อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 หมายเลขที่ 15 งานอดิเรกฉันอยากเป็นคุณครูค่ะ
อือฮึ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวงานอดิเรกอยากเล่นอะไรดูหนังสือฟังเพลง
เล่นวอลเลย์บอลค่ะ
อยากเล่นวอลเลย์บอลโตขึ้นอยากเป็นครู โอเคอ่ะ
สวัสดีค่ะฉันชื่อเด็กหญิงมาริวันรัตน์
อ่ะฮะ
ชั้นป.5 เลขที่16ค่ะ เด็กๆชอบเล่นวอลเลย์บอลค่ะ
อ่ะฮะ
โตขึ้นอยากเป็นหมอค่ะ
โตขึ้นอยากเป็นครูเป็นหมอนะอ๋อโอเค ไม่
ชั้นป.5 เลขที่17 อานาลีเยเล่นวอลเลย์บอลค่ะโตขึ้นอยากเป็นหมอค่ะ
ครับ โตขึ้นอยากเป็นหมอนะ
เลขที่18ชั้นป.5 อานาลีเรกชอบเล่นวอลเลย์บอล อนาคตอยากเป็นครูค่ะ
ถ้าคนอยากเป็นครูต่อไปหมายเลข
ชั้นประถมศึกษาปีที่5เลขที่19อานาดิเรกจะเล่นฟุตบอลค่ะอนาคตฉันอยากเป็น ตำรวจค่ะ
อยากเป็นตำรวจโอ้โหปรบมือหน่อยเร็วอ๋อ วอลเลย์บอลเอา
อยากเป็นหมอค่ะ
อยากคนอยากเป็นหมอต่อไปเลขที่
อานาดิเรก อ่านหนังสือฟังเพลงค่ะ อนาคต อยากเป็นครู
อนาคตอยากเป็นครูชื่ออะไรนะ เอาใหม่ที่ถีดังๆ